ก็ม้วนกันนะ
อืม
อันนี้ <laughs> ผมคุณพี่ค่อนข้างจะเป็นเส้นเล็ก เราก็จะใช้แกนใหญ่นะ แกนใหญ่แต่ม้วนน้อยนะ เพื่อเราจะไม่ให้เป็นวอลลุ่มนะ เราจะไม่เอาหยิกเกินนะคะ นี่เราจะม้วนแกนนอนลงมานี้เลย ทำ YouTube ด้วย
เนี่ยเอามาทำยูทูบด้วย
เอาทุกเรื่องนะผัวเพราะว่า เก่งมาก
<laughs>
โลกไปไหนหมดนะ
ลูกอยู่กันตามห้องนั่นแหละเพิ่งจะกลับมา
อยู่ในห้องกัน
เพราะว่าเรียนนี่มาจัดวันเกิดให้แม่นี่ เราก็ม้วนอย่างนี้เลยค่ะเราใช้แกนใหญ่เลยถ้าผมเส้นเล็กนะแล้วม้วนน้อยนะแล้วพอเราม้วนเสร็จแล้วเวลาเราใส่ยางเสร็จแล้วนะ
อ่า
ให้เรากระชับลอนแล้วลอนมันจะสวยเนี่ยเราก็จะชับอย่างนี้นะมันไม่ใช่ว่าขาดนะคะเขาเรียกการกระชับลอน
อ๋อ
พอเรากระชับลอนนี้ไม่ใช่มาขาดมันกรอบนะคะเทคนิคใครเทคนิคมันเนี่ยออกมาแล้วมันจะสวยนะคะ นะคะ <laughs> คุยแล้วก็ขำที่เหมือนนิยายน้ำเน่านะชีวิต
เออ
อันนี้เราก็หยอดนะคะเราหยอดไปเลย พอหยอดเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้เลย เดี๋ยวดูก่อนว่าชั่วโมงครึ่งหยิกไหมเพราะนี่เราใช้แกนกลางตอนแรกเราจะใช้แกนใหญ่เพราะพอลูกค้าบอกว่าผมจะหยิกยากเราก็เลยใช้แกนกลางแกนกลางแล้วเราในการกระชับลอน แล้วเราก็ม้วนพอดีเราไม่เอาหนาจนเกินบางจนเกินนะคะลอนมันจะออกมาสวยนะคะ เราหยอดไปเลย เดี๋ยวพอลาชั่วโมงครึ่งเราก็ดูอีกทีพอได้เสร็จแล้วเราก็มาเช็คลอนนะ พอเช็คลอนเสร็จแล้วเราก็หยอดน้ำยาโดยไม่ต้องล้างนะเพราะสูตรของเราจะไม่ล้างออกเราหยอดไปได้เลยนะคะทุกคน ทิ้งไว้ก่อนชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่แล้วเรามาเช็คลอนว่าดัดออกมาแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะ อันนี้เราก็จะมาดูกันที่หยิกหรือยังนะ โอ้ยกำลังสวยเลยเราไม่เอาหยิกหย่อยนี่คลื่นกำลังสวยนะคะ
อ่า
เราต้องการคลื่นค่ะ เห็นไหมคะลอนสวยมากเลยนี่
<laughs>
เห็นป่ะลอนสวย อุ้ยผมก็ไม่หยิกยาก แค่ชั่วโมงกว่าๆอย่างนี้เนี่ยหยิกเลยอันนี้เราก็จะโกกเลยที่เราไม่ต้องล้างเลยนะไม่ต้องล้างออกนะโกกได้เลยนะคะทุกคน ไปล้างแล้วมันก็นั่นน่ะดิ สูตรของเขา ไม่ต้องล้างออกโกกได้เลย พอเราโกกนี้ก็ทิ้งไว้15 นาที15 นาทีแล้วก็ไปล้างแล้วเราก็จะมาเช็ดกันเดี๋ยวเราจะมาซอยทีทุยสวยๆกันนะคะ รุ่นนี้เอาไว้บานก็ไม่สวยหรอกนะเพราะผมเราเส้นฝอย
ถึงว่าคิดว่ากินยา กินยาเยอะ
โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะดัดนี่เห็นปะหยิกแต่ไม่หยิกเยอะเดี๋ยวเราก็จะมาซอยแล้วเราก็เก็บข้างๆนี่เราต้องเอาเยอะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเวลานั้นเราก็จะเสยข้างหน้าใช่ไหมมันก็จะไปก่อนไง เดี๋ยวเราก็มาซอยเดี๋ยวเราไปล้างก่อนนะคะ เห็นว่าเนี่ย ลอนสวยมากเห็นไหมเนี่ย ลอนเนี่ยนี่ผมเส้นเล็กนะแต่เรา
เนี่ย
แกนกลางเราม้วนเยอะหน่อยนะเดี๋ยวพอเราซอยแล้วมันก็จะเป็นคลื่นสวย อันนี้เราก็จะมาซอยเก็บนะทุย ทุยแต่ไม่ต้องเอาหาง
ไม่ต้อง
โอเคดูนะครับ อันเนี้ยพอเราดัดเสร็จแล้วเรามาซอยเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าไม่ฝอยไงลอนมันก็จะรับกันไงถ้าเกิดเราดัดไปสั้นๆเนี่ยแล้วเราไม่ต้องมาไม่มาซอยทีอ่ะปลายมันก็จะฝอยแล้วมันก็จะหยิกเกิน อียูนเขาก็หยิกมากมายไม่เลยอันนี้ เราก็เสร็จแล้วว่าทรงสวยมาหยิกดีด้วยเนี่ยเวลาสระเสร็จนะให้บีบอย่างนี้นะแล้วลอนมันจะสวยเนี่ยมันจะไม่ฝอยโอเค
เนี่ย
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะลูกค้าก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะคลายไวเกินต้องมาเสียเงินบ่อยนะคะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
<laughs>